สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sawarin Samart ชื่อเล่นชื่อมดตะนอย อายุ 15 ปีค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่โรงเรียนสาธิต มศว ประสานมิตรฝ่ายมัธยม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 สาขาเอกนิติศาสตร์ค่ะ ปัจจุบันดิฉันอาศัยอยู่กับคุณพ่อ คุณแม่ คุณน้า แล้วก็น้องชายค่ะ คุณพ่อปัจจุบันเป็นทนายความค่ะ ดำรงตำแหน่งอุปนายกฝ่ายปฏิบัติการ สภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะ ส่วนคุณแม่ปัจจุบันดำเนินธุรกิจส่วนตัวทางด้านกฎหมายค่ะ และคุณน้ากำลังทำงานอยู่กับคุณแม่ค่ะ ส่วนน้องชายปัจจุบันศึกษาอยู่โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์เสหเสนี ในโปรแกรม English Program ค่ะ กับคำถามที่ว่า หากท่านได้เข้าร่วมโครงการนี้ ท่านจะนำความรู้ไปพัฒนาท้องถิ่นของท่านได้อย่างไรสำหรับดิฉันนะคะ หากได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการยุวชนประชาธิปไตย จะนำความรู้ความเข้าใจตลอดจนประสบการณ์ที่ได้ทั้งหมด ไปเผยแพร่และสร้างความเข้าใจให้กับบุคคลอื่น ๆ ในท้องถิ่น ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเมืองการปกครอง ระบอบประชาธิปไตย ในระบบรัฐสภามากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งหรือเป็นกระบอกเสียง ให้ช่วยกระตุ้นส่งเสริมให้คนในท้องถิ่นเนี่ยมีความสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมระบอบประชาธิปไตย เช่นการใช้สิทธิเสียงลงของตัวเองในการลงคะแนนเลือกตั้ง เพื่อที่จะพัฒนาประเทศและสังคมต่อไปค่ะ และสุดท้ายนี้ดิฉันคิดว่าโครงการยุวชนประชาธิปไตย เป็นโครงการที่ดีมากที่จะส่งเสริมให้เยาวชนเนี่ยได้มีวิสัยทัศน์ แล้วก็วิถีชีวิตความคิดจิตสำนึกที่ยึดมั่นในระบบประชาธิปไตย อันมีพระขออภัยค่ะ อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และดิฉันเชื่อว่าดิฉันจะเป็นเยาวชนที่ช่วยผลักดัน ให้เป้าหมายของโครงการยุวชนประชาธิปไตยเป็นไปได้อย่างต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ